คนไทย อยู่ไกลถึงแดนอีสานล่อนเลยหางาน จากบ้านมาไกลแสนไกล จากพ่อแม่มา
สวัสดีครับผมแทนไท แดนอิสานนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับจะ นำเสนอการทำดอกไม้ ประดิษฐ์นะครับ ดอกไม้ที่ใช้แต่งหัวจานนะครับสำหรับขึ้นโต๊ะ นะฮะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะจีนโต๊ะอาหารตามภัตตาคารตามร้านต่างๆนะครับนะฮะ สามารถ เรียนรู้และก็นำไป ทำแต่งจานกันได้นะครับ ก็วิธีทำไม่ยากนะฮะง่ายๆนะครับก็มีหัวไชเท้านะฮะ ใช้ที่ปอก หัวไชเท้าที่มันเป็น เส้นๆนะครับ ปอกก่อนนะครับแล้วก็ใช้มีดสองคม เฉือนนะฮะฝาน เฉือนก็ได้ฝานก็ได้ มีดสองคมก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ อันดับแรกเราก็ จะเอามีด เฉือนให้มันเป็นปากฉลามคือนำร่องไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้มีดสองคมนะฮะหวังว่ามีดสองคมคงมีทุกบ้านนะครับที่ใช้กันนะส่วนใหญ่จะไว้ปอกมะละกอ แล้วก็ใช้มีดสองคมนี่แหละ ฝานบางๆนะครับแต่อย่าบางมากนะฮะ ถ้าใคร ซื้อมีดสองคมมาแล้วก็มาปรับเอามันปรับได้นะฮะ บิดซ้ายบิดขวาเอา <laughs> อยากให้มันหนามากอย่าให้บางมากให้พอดีพอดีนะครับถ้าหนานี่เวลาพับมันจะหัก ถ้าบางมากนะครับมันก็จะไม่ เป็นรูปนะฮะมันจะเหี่ยวไว นี่ เดี๋ยวหลังจากฝาน ให้มันเป็นชิ้นแล้วนะครับ ก็ เราก็มาเริ่มทำนะฮะเราก็หา ชิ้นสั้นๆนะครับไว้ทำเกสรมันก็จะมีเกสรดอกไม้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูสัก2ดอก2เที่ยวเนาะ จะได้ทำเป็นกันนี่อันนี้ผมใช้2แผ่นนะครับประสานกัน เป็น เป็นกากบาทเนาะเป็นรูปตัวบวก แล้วก็พับ ชึบเนี่ย เดี๋ยวดูไหมเดี๋ยวจับให้ดู ชึบเนี่ยผมอธิบายไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เดี๋ยวดูตามภาพ พับมา กีบมันก็จะขนานกันพอดี
ให้พ้นความจน
โอเคนะครับ ชึบ แล้วก็พับอีกทีหนึ่ง พับอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใช้ ไม้จิ้มฟันนะฮะเราจะมีไม้จิ้มฟันแล้วก็หนังยาง เป็น ตัวช่วยนะครับ ใช้ไม้จิ้มฟันเสียบเข้าไปตรงๆเลยนะฮะให้มัน เสียบเข้าไปตรงๆนี่แล้วก็จะได้เป็นเกสรอันนี้เขาจะเรียกเป็นฐานเกสร สำหรับกลีบดอกนะครับดูนะฮะ เวลาพับเราพับยังไงชืบพับแบบนี้ แล้วก็ แบ่งกึ่งกลาง ชึบแล้วก็พับอีก นี่บิดมาพับแบบบิดนะฮะเราก็จะได้เป็น กลีบเล็กๆแล้วก็กลีบยาวนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาเสียบ ใส่กับไม้จิ้มฟันกับไอ้ตัวเกสรนะครับ หลังจากนั้นก็ ทำอีกนะฮะ ทำกลีบดอกอีก หมู พับ แล้วก็เสียบอีกนะฮะ เสียบชืบ นี่เสียบเอ็นนะฮะเสียบนอนๆอย่าเสียบตรงนะฮะเสียบเอ็นออกไปแล้วดอกเขาก็จะบานออกไปนะฮะ ดูตามภาพดอกมันจะบานถ้าเกิดเราเสียบตรง มันจะงุ้มเข้าหาดอกมันก็จะตูมไม่สวยนะครับ ก็มาทำอีก อันนี้ กลีบที่3เนาะ กลีบที่3ก็เอาไม้จิ้มฟันเสียบเนี่ยเสียบตรงๆนี้ไม่ได้นะมันจะคว่ำหน้า ต้องเสียบเอ็นนี่เสียบแบบ นอนๆเอ็น เห็นไหมเอ็นแบบนี้ดอกมันจะบานออก ดอกมันจะบานออกนะถ้าเสียบตรงแบบนี้ดอกมันก็จะคว่ำเข้าต้องเอ็นแบบนี้ต้อง ลักษณะลองเสียบดูก็ได้ฮะเสียบดูได้หลายรอบ <laughs> เราจะรู้ว่า มันคว่ำไม่สวย เราก็เอาเอ็นนะครับแล้วเราก็เสียบไปที่ใต้ฐานมันนะฮะ เสียบติดกันเสียบให้ทะลุมาฝั่งนี้นะฮะแล้วเราก็มาทำอีกกีบหนึ่งอีก ดอกกีบดอกหนึ่งนะครับ ก็พับเหมือนเดิมพับ นี่ ถ้าทำเป็นแล้วพับไวมากนะ แต่ตอนหัดใหม่ๆนี่ต้องค่อยๆทำนะนี่เห็นไหม เอ็นแบบนี้นะถ้าคว่ำหน้าเข้าไปมันจะ ดอกมันจะไม่สวย แต่ใช้หนังยางนะครับเป็นหนังยางเส้นเล็กนะฮะ เส้นเล็กก็จะพอดี ถ้าเส้นใหญ่มันจะหลวม เส้นเล็ก รัดใต้ ฐานเขาไม้จิ้มฟันนะฮะ กับฐานดอก อยู่แล้วมันจะ ติดกันตัวนี้ หลังจากนั้นก็เราก็นำไปแช่น้ำนะครับไปแช่น้ำไว้นะฮะ นี่ได้ละสวย นะครับทำง่ายๆนะครับนี่สำหรับ จัดจานอาหาร เวลาเราจะ จัดที่วางฐานที่วางมันก็ใช้กระหล่ำซอยบางๆแล้วก็ ผักสลัด ม้วนแล้วก็ใช้ กระหล่ำซอยบางๆเนี่ยวางบนผักสลัดอีกทีหนึ่งแล้วก็ใช้ดอกไม้เนี่ยวางอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเราใช้แตงเป็นที่กั้นก็ได้หรือแล้วแต่ไอเดียของแต่ละท่านนะครับ วิธีการจัดจานนะฮะ อันนี้ การเฉือนก็อย่าบางถ้าบางไปดอกมันจะไม่เป็นรูปนะต้องให้พอดี ต้องเลือกดูด้วยซื้อ ไอตัวมีดสองคมบางที บางตัวก็กินเยอะบางตัวก็กินน้อยนะต้องเลือกดูพอประมาณไม่งั้นก็มาดัดเอานะฮะนี่เสียบเกสรแล้วก็มาเสียบกลีบดอก นี่ ก็จะประมาณนี้นะ
แล้วค่อยหวน
ก็ปรับได้ถ้าอยากได้ดอกตุ้มๆก็ ไม่ต้องเอ็นมากก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่เรา แต่ผมว่าดอกที่บานจะสวยนะฮะดอกที่บานเขาจะสวย ก็เป็น ฐานมันแล้วก็อีก2กลีบกลีบนี้จะใช้ ไม้จิ้มฟันเสียบอีกรอบหนึ่งเสียบเป็นเอ็นนะฮะสวยแล้วก็เสียบไปที่ใต้ฐานเหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วก็อีกกลีบหนึ่งฝั่งนี้นะครับ ก็เสียบไปลักษณะเหมือนกันนะฮะ แล้วเราก็แช่น้ำไว้นะครับหรือเราจะแช่น้ำที่ผสมสีก็ได้นะฮะ เป็นการย้อมสีนะครับ แต่ เมื่อก่อนนะผมก็ย้อมสีทั้งหมดเลยใช้สีแดงใช้สีชมพู แต่เรา มันก็จะได้สีเดียวเนาะ หลังๆมาผมเลยแช่น้ำเปล่าไว้ก่อนน้ำเย็นไว้ก่อนนะครับเวลาจะใช้ผมก็เอาขึ้นมาให้เขาสะเด็ดน้ำ แล้วก็ระบายสีนะครับแล้วก็ระบายสีเอา สวยไหมสวยไหม <laughs> แล้วเราก็ระบายสี โดยใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มกับสีแดงนะฮะแล้วป้ายๆที่กีบมัน เขาก็จะสวยนะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง แต่ก่อนน่าจะย้อมทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวนี้ ก็เลยย้อม ป้ายสี ตรงกีบตรง ปลายดอกมันก็สวยอีกอย่างหนึ่งเข้าท่าเหมือนกันนะครับ นี่ก็เราก็ได้ดอกแล้วนะสำหรับใครที่แกะ ไม่เป็นนะครับ ก็ทำแบบนี้ได้ ถ้าใครแกะดอกกุหลาบแกะอะไรโดยใช้มีดแกะสลักไม่เป็นแล้วก็มาใช้แบบ ประดิษฐ์แบบนี้นะฮะมีหลายแบบเดี๋ยวผมจะนำเสนอไปทีละแบบนะครับ นี่ ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเอาขึ้นมาลักษณะนี้นะครับให้เขาสะเด็ดน้ำ สักแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวสี เดี๋ยวถ้าเราไประบายเลยเอาขึ้นจากน้ำเนี่ย สีมันจะกระจายไปกับน้ำเลอะ ไปหมดนะฮะรอให้เขาสะเด็ดน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็ ระบายที่กีบเขา แล้วก็เอาใส่ ภาชนะใส่ อะไรก็ได้แล้วก็ติดฟิล์มไม่ให้ถูกอากาศโดยไม่ต้องไปแช่น้ำอีกนะฮะไม่ให้เขาถูกอากาศเฉยๆแล้วก็ใช้ได้ ไว้แต่งจานนะครับ ก็ระบายไม่ยากนะก็แค่แตะลงไปในสีแล้วก็ ป้ายๆตรง ขอบๆนิดหน่อยนะครับมันก็จะเป็นแค่สีชมพูข้างบนหรือสีแดงข้างบนนะที่ดอกเขาก็จะเป็นสีขาว มันก็จะดูสวยไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ พอดีนี่นะครับจะออกมาลักษณะนี้พอดีผมแบตหมดก่อน <laughs> ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะก็คงทำได้นะครับไม่ยากนะฮะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ สำหรับใครที่ชอบการประดิษฐ์ประดอยแต่งจานการทำอาหารนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องลาไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะครับขอได้รับความขอบคุณจากแทนไท แดนอิสานเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ